กวะกวะโกเอ ก กะกะโกปะโต โปเป อออุปเป
ใบงาน
กะกะ
วิชา
ปะกะ
ภาษาไทย
ปะ กะกะ
คำ
อะ
ชี้แจง
เอตา ฮะ
1. นักเรียน
กะเอ
เขียน
กะ
คัด
กะ
และ
กะ
ฝึกอ่าน
ปะกะ
คำ
เอ
ควบกล้ำ
ปะกะ
ไม่แท้
ปะกะ
ทร
โกโก
เปลี่ยนเป็น
ปะปะ
เสียงซอ
กะโก
รับทราบ
กะกะ
ฉะ
กะ
เชิงเทรา
เอโก
หาดทราย
กะกะ
เศร้า
กะ
ปลาอินทรี
ปะโอ
ทรัพย์สิน
อัมโก
พุทธามี
ปะกะเป
สวดทรงไหน
ปะโอกะ
ซามไวย
กะวะ
สม
โก
ทรุดโทรม
โกโก
แทรก
กะ
ต้นไทร
โกกะ
มัดซี
ปะโอ
ให้
เอา
ทรวงอก
ปะโอ
ตรม
โอ
ทอควบ
โอว
รอ
ก
ระดม
กะโก
เปลี่ยน
ปะ
ทอรอ
โกโก
เป็น
เป
เสียงซอ
กะโก
คำ
ฮัม
ชี้แจง
อะอาโก
2. นักเรียน
กะกะ
นำคำ
กะอัม
ควบกล้ำ
ปะกะ
แท้
อา
และ
อะ
ควบกล้ำ
ปะกะ
ไม่แท้
กะกะ
เติมลง
ฮะโป
ใน
กะ
ช่องว่าง
อวะ
นำ
กะ
คำ
อะ
ควบกล้ำ
ปะกะ
แท้
อา
เติมลง
อะโป
ใน
กะ
ช่องว่าง
ปะวะ
ให้ได้
กะกะ
ใจความ
กะวะ
ปลอดภัย
ปะปะ
ครอบครัว
ปะวะ
เกลื่อนกาด
กะกะ
ข้อ 1
โอเอ
ครอบครัว
ปะวะ
ของฉัน
โอกะ
มี
เป
5 คน
ฮะโอ
ข้อ 2
กะโก
เพื่อ
ปะ
ความ
ปม
ปลอดภัย
ปะเป
อย่าเล่น
กะเอ
ของ
โอ
มีคม
เบโป
ข้อ 3
กะกาม
ไม่ควร
ปะบัว
ทิ้ง
เอ
เศษ
เอ
กระดาษ
กะกะ
ให้
เอ
เกลื่อนกลาด
กะกะ
สนาม
กะกะ
ข้อ 2 นำคำ
กะกะ กำกำ
ควบกล้ำ
ปะกำ
ไม่แท้
ปะกะ
เติม
เอ
ลงใน
กะกะ
ช่องว่าง
กะปะ
ให้
เอา
ได้
กะ
ใจความ
กะปะ
เศร้าโศก
กำโก
จริง
โก
เสร็จ
กะ
ข้อ 1
กอเอ
เรา
เฮา
ควร
ปะ
ทำงาน
กำกะ
ให้
เอา
เสร็จ
เกา
ก่อน
กอ
ไปเล่น
ปะเอ
ข้อ 2 เขา
กอจอ เฮา
เศร้าโศก
กำโก
เพราะ
ปะ
คุณพ่อ
โกโก
ของเขา
กอเกา
ล้มป่วย
กอบัว
ข้อ 3
กอเกา
มี
เป
ผู้
โอ
กล่าวว่า
กะปะ
ความจริง
ปะเอ
เป็น
เป
สิ่ง
เก
ที่
เอ
ไม่ตาย
ปะกะ กะปะกะ